สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าวครับมื้อนี้ เอา มาพร้อมสาวสีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องสาวครับ นี่คือกันหม่องใดวะที่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นแม่ครัวคู่หูครับเอามื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะได้มา อ่ากินข้าวนะครับ กินข้าวมีสาวสีมีน้องสาวมา เฮ็ดสู่กินครับพี่น้องมื้อนี้ต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้อง นี่ต้มเปรตปลาไหล ล่มแน่พี่น้องมื้อนี้ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ ใบบักกูด อิหยังอีกล่ะหอมแดง กับบักพริกบ่ทันได้ปรุงเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวสิให้น้องสาวกับสาวสีปรุงครับเดี๋ยวมันฟดจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง พี่ เจ้าหยัง
จีมาพี่
จีพริก จีพริกให้บ่าวท้าวกินว่าซั่นโอ้สุดยอดแท้ <laughs> สาวสีจีพริก <laughs> จีพริกใส่เฮ็ดแจ่วเนาะเฮ็ดแจ่วให้บ่าวท้าวพี่พี่น้องวัตถุดิบ ใส่บักขามใส่บักขามมันบักขามหน่อย ให้พี่น้องมึงด้วย พี่บักขามหน่อยพี่น้องกำลังพอดีกินสมเลยนี่ บักขามหน่อยพอดีเลยแหละนี่ โอ้ใส่สมซะบ่มื้อนี้ ขามหน่อยยังมีอยู่ครับบักขามเขาเอิ้นว่าบักขามหยังก่อขามลงฤดูบ่ คือยามนี่ว่ามันเป็น
ยามนี่ล่ะ
เออ พี่ปลาแดกครับพี่น้องใส่ปลาแดก ใส่ชูรส อันนี้รสดี อันนี้ ดอกผักหอมมันดอกบ่คือกะเออ อุ้ย
ดอก
มันคือปัก
ดอกหอมชีใบ
ดอกหอมชีใบเลื่อยครับพี่น้องนี่ ดอกหอมชีใบเลื่อยเอามาใส่เพิ่มความหอมแล้วก็มีทั้งพี่ ยังก็เขาว่าโอ้ย เออยี่หร่ารสร้อนแรงครับพี่น้องมื้อนี้ ยี่หร่ารสร้อนแรงกับใบกะเพราใส่นำกัน เออมันก็หอมใส่นำกันเนาะเอา นี่ล่ะพี่น้องต้มเปรตปลาไหลครับมื้อนี้บรรยากาศ จักสิว่าร้อนจักสิว่าแดดจักสิว่าหยังมันก็แดดลมๆ เอ้าหันมาทางนี้คือมืดแท้โอ้ยโว้สว่างแล้วสว่างแล้ว
มาหาข้อยละมืดแล้วเนาะ
สว่างแล้ว <laughs> สว่างแล้วจีพริก โอ้ ดูนะ ปรุงเลยบ่
ปรุงแม่อาแต่
ปรุงเลยก็ได้ ให้อาเพิ่นปรุงมาเถอะอ้าว โอ้ย
เอ้ยบ่ชำนาญคืออา
ฟดคักอีหลีได้พี่น้องเพิ่น
ขออนุญาตถามก่อน
เออเอาเบิ่ง ฟดคักขนาดเลย ใส่ขางหูห้ำโลดครับมื้อนี้ เออบรรยากาศลมเย็นๆแน่แดดแน่ หนีแดดเข้าห่มได้เดี๋ยวนี้ อืม ใส่ปลาแดก เนี่ยใส่ปลาแดกลงไปปรุง ปรุงแบบ ง่ายๆครับ ผักสวนครัวสมุนไพรนี่มีหยังเอาลงไปเลยครับประเภทว่าต้มเปรตนี่แต่ละหม้องอาจสิเฮ็ดบ่คือกันครับพี่น้อง สูตรน้องสาว สูตรสาวสี อืมใส่รสดีไปนำพี่น้องบางบางท่านอาจบ่ใส่ครับ ว่าหันบ่าวท้าวเอาบักขามลงไปแล้วล่ะลืมบอกพี่น้องว่าใส่บักขามไปแล้วนี่ใส่แนวนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้นี่ใส่หลายแซ่บหลายตัวนี้ <laughs> ก็ใส่
ลนลนเบิดนะ
เออใส่หลายหลายก็เรียบร้อย เฮาบ่คนพี่น้องปาให้หม้อฟดมันอันนั้นเลย เอาเดี๋ยวปิดไว้จักหน่อยครับให้มันฟดบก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 แล้วจังซิมเบิ่งแล้วจังเอาใบสุดท้ายก็คือใบกะเพรากับใบยี่หร่าครับ นี่เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าอยากเบิ่ง รอบๆหม่องบ่าวท้าวเฮ็ดคลิป อันนี้ก็ไผ่พี่น้องอ่าย่างไปทางนี้ก็บ้านน้องสาวนี่ครัว เทรลเลอร์รถ เทรลเลอร์รถ รถแตกรถแตกมันหักครับ ทางผีก็เป็น หูห่ำหูห่ำ เขาเสื่อนมาอย่างไร ยุงฟางบ่ หูห่ำ เออมองมองแกเฟือง เออมองไว้เฟืองไว้เฟืองไว้เขาแล้วตะกี้ นี่เอาแขมากางเอาอัน เอาแขมตรงกลางมือ กลางอยู่แล้วเนาะ เอาแขมมาวางแล้วก็เอา โคนเฟืองมาวางนั่งเล่นนี่โอ้บรรยากาศช่วงวันหนาวๆมานั่งกีเขาจีพี่น้องเอ้ย เขาท่าแท้เลยนี่ ฮะ
กินเจ้ากินต้มเป็ดเดี๋ยวข้อยสิกินจีข้าวจี่
จีเขาจี สาวสีว่าสิจีเขาจีว่าเท่ากับขี้กินต้มเปียดท่อนตัว เอามาเบิ่งตำแจ่วได้บ่ที่นี่แล้วแล้ว ระวังแค่โยดเด้ ตำไปตำมาโยดเhemลงเลยห้วย
ลงผู้เดียวดอก
<laughs> เออลงผู้เดียวเลย ลงจังไดก็อย่าปาดินเด้อถ้าปาดินก็คือเรียบร้อย อืม น้องสาวนี่เป็นผู้เฮ็ดอัน พวก ประเภทอาหารรสจัด แต่กินบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้แต่กี้กินได้อยู่ ตำโลด
หาขอบมัน
คือยุ่ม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 
ใส่หาขอกหัวหาขอก
เอาอันนั้นติเอาเขียงน่ะมาอันห่อ
เออ แค่ก็แค่สิโยดได้พี่น้องเอาแบบ
แค่ลูกทุ่ง
เออแค่ลูกทุ่งลูกทุ่งตากฝนตากแดดไว้เลยเพราะว่า มันเป็นแค่เก่า
ตำไปตำมาโยดหึมลงนี้
อ่า เออตามไปตามมาโยดเถิมบ่ไหวเด้ นี่ครับแจ่วพริกแจ่วพริกสดจีแจ่วพริกดิบจี
เดี๋ยวพริกเผา
เออแจ่วพริกเผา บ่แม่นธรรมดาได้แจ่วพริกเผานี่ <laughs> พี่หัวหอมใส่มา ใส่ลงไปนำกันหรือบ่
ใส่เลย
เอาจับไว้ หูดเลย นั่นดิ
โอ้
อ้าว
น่าว
<laughs> ผู้หนึ่งจับดึงเพิ่นหลุดออกทางหนึ่ง
ออกทางหนึ่งออกทางหนึ่ง
เออ
โอ้
เออม่วนซื่นครับมื้อนี้เอาวันหยุดเดี๋ยวมาเล่นน้ำกันมาพ้อกัน จริงๆแล้วเป็นหยังหลายท่านเพิ่นคือถาม คือบ่าวท้าวก็เคยตอบหลายเทื่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาบางท่านเพิ่นอาจสิเข้ามาชมใหม่ มาเบิ่งใหม่เพิ่นว่าเป็นหยังเฮ็ดแนวกินคือมีแต่น้องสาวแท้ว่าซั่น ยามวันมาเฮ็ดงานนี่บ่าวท้าวมากินอยู่บ้านน้องสาวครับพี่น้องน้องสาวอยู่กับพ่อ สาวสีก็เฮ็ดงานอยู่คนละอำเภอกับบ่าวท้าวก็บ่ได้ปีนเขานำกันซั่นแหล้ว ก็เลยน้องสาวเฮ็ดให้ครับพี่น้อง ยามเลิกงานมาบางเทื่อก็ กินข้าวยามมื้อแลงถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อแลงก็ ยังบ่ทันได้เมือบ้านอยู่ครับ อ่าก็ให้น้องสาวเฮ็ดให้
คือเต้นแท้
นะครับบางท่านเพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าอ้าวมาหยอกดอกพี่น้อง สาวสีเฮ็ดบ่เป็นบ่เพิ่นว่า <laughs> เป็นอยู่พี่น้อง
เราสิเฮ็ดบ่เป็นมีแต่กิน
<laughs> มีแต่กินบ่ <laughs> เออ
กิน
สีอาจสิออกคล้ำๆจักหน่อยแต่ว่าความแซ่บนี่บ่ต้องห่วง บอกว่าแซ่บโลดนะถ้าแจ่วอันนี้
โว้ย
โอ้โยโยโย นะฮะแต่ว่าแซ่บฟงดงแหละโอ้ย กระได บ่
ปรุงในครกเลย
ปรุงในครกเลย
สีออก
สุดยอดสีออกสีลำๆ
เอ้าพริกเผาเนาะ
เอาพริกเผาเด้สูตรนี้แล้วอ่าแนวแซ่บเด้นี่ เวลาเฮ็ดอาจสิโดนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันหลายหลายอย่างเทิงต้มเทิงเฮ็ดแจ่ว ให้พี่น้องเบิ่งไปนำบ่ต้องใส่หอมเด้ครับสูตรนี้ เพราะว่ามีตำหอมอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวเอาน้ำต้มใส่โอ้สด
เอาไว้ใส่น้ำต้ม
ใส่ชูรสแล้วบ่
ใส่ใส่ไปในพริก
อ๋อใส่แล้วใส่แล้วใส่นิดหน่อยพริก
แม่น
ใส่มาซิมึงดูล่ะ
ตอนตำ
สดเจียวเว้ยสดเจียว
เฮ้ย
โอ้ เรียบร้อย
เสียงหยัง
อืม โอ้ น้ำเจียว โอ้ขึ้นฮอดข้าวเหนียวเลยบัดทีนี้ใส่ใส่ข้าวเหนียวใส่ <laughs> เอามาซิมึงเครื่องต้มพี่ ใส่ เอาจองมาดูแหละ ปลาเฟิดเปิดฝา โอ้ย พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ทันเปื่อยเด้ โอ้เปื่อยเลยตัวนั้น
มันเปื่อยจั่งใดหนังมันผุนี่
อืม โอ้ย ฮ้อน
เอาหอมนี่ใส่
อืม เอาปลาแดกใส่เนี่ย อืม ประมาณจองหนึ่งเทลงโลดเทลงในนี้เลยนี่บ่ต้องเอาจองตวงเทเลย อืม โธ่พอพอพอ นั่นล่ะจองหนึ่ง บ่ต้องคน
เดี๋ยวก็ได้เนาะ
เอามาเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจังได โอ้โอ้น้ำบกตัวนี้คือสิเปื่อยล่ะคือเบิ่ง เดี๋ยวซีมึงก่อนซีมึงอีกพี่น้อง หลังจากเอาปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่ไหม โอ้ อ้าย ฮ้อนเว้ยลวกปากกันมาหั่น อืม อืมนัวแหละโอ้พี่น้องก็สิว่าแจ๊บๆอีกแล้วเนาะ เอาใบ ใบกะเพรา ใบกะเพราใส่ ใบอันนั้นใบยี่หร่านำเออเอาใบยี่หร่ามาใส่นำ ใบยี่หร่ารสร้อนแรงใส่นำ
ลีลาแบบนี้นะคะ
เออ ใบยี่หร่ามันสิบ่ ก็คือกินคือกันตัวกับกะเพรา <coughs> เพิ่นว่ามันมันสิหอมเคิ้นว่าหยังหอมกลมกล่อมกว่ากันว่าซั่นเอ้าลองใส่ทั้งสองเลยบัดทีนี้เทิงยี่หร่าเทิงกะเพราพี่น้อง
ปิดฝา
ใส่กันปิดฝาเลย
ปิดฝาแล้วก็ยกลง
อืมปิดฝาแล้วก็ยกลงตัวเนาะโอ้ยแม่ๆเอานี่นะเออแน่มาเรียบร้อยพี่น้องไปที่นี่เตรียมเสียบๆกับบ่าวท้าวตอนตัวพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับเอาพ่อกับบ่าวท้าวครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาพี่น้องมาต้มเปรตปลาไหลสดว่าสิสดร้อนๆจักเย็นเบิดแล้วบ่จักมาเอาแบบทอบดูกเลยพี่น้องมื้อนี้ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่บ่กินเอียนเด้อครับเด้อบ่กินเอียนบ่กินปลาไหลโอ้ยเครื่องสมุนไพรหลายๆเอาตักใส่น้ำกันมาโลดพี่น้องน้ำต้มก็เอามาสดพี่เด้อยู่ในหม้อพี่พี่ถ้าบ่พอพี่น้องเอามาเบิดหม้อเลย <coughs> น้องสาวกับสาวสีเพิ่นบ่กินนะครับบ่าวท้าวก็ใส่ผู้เดียวหั่นตัวเนาะพี่น้องเนาะมาใส่กับเจียวนี่ล่ะติบข้าวบักใหญ่เลย <laughs> บ่มีผักครับพี่น้องมื้อนี้เอาเอาสมุนไพรในนี่ล่ะบ่ได้เอาผักมาแกล้มนำมื้อนี้ลงพี่ละก้อนหมู่แจ่วพริกสดพี่ละโอ้ยอืมตอนชิมมันอัน <coughs> มันดาดปากจังหน่อยจังได๋เนาะเนาะเนี่ยว่าสิสดร้อนๆเย็นเบิดแหละ <laughs> เบิ่งลองเบิ่งทอบดูเบิ่งก่อนนะเป็นจังไดอืมพอดีสี่ห้าตัวว้าเย็นดีครับบ่าวท้าวเอาหางมันออกด้วยพี่น้อง <coughs> บางคนมันว่ามันบ่แม่นบ่าวท้าวลองมึงแล้วครับมันไหลอีหลีเลือดกำเดาไหลพี่น้อง มา มึง <coughs> เทมต้มที่มันห่อนลงอีกก่อนพี่น้อง มันบกล่ะ อ้าวอย่าเพิ่งหล่นเด้อ นี่ สดห่อนๆมันยังคัก <laughs> เอาพี่น้องมา โอ้ย พอดีเลย <coughs> ปูนตัวใหญ่ๆเลย ใจผักหอมมัน <coughs> ยอดหอม ยอดหอมเปรี้ย นี่หอมหอมมัน พูดนะ <coughs> ยอดเนื้อคือหมาเพิ่นว่ายอดปลาคือเอียน แม่นความเพิ่นได้น้องพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวมาเลือด ว่าสิผัดเผ็ดกัน มันเป็นผัดผัดนี่มันหลด <laughs> จังใดบ่าวท้าว อืม อืมกระดูกคือคมเลย อืม อืม คม ใส่สอบเข้าไปเลย อืม ตัวใหญ่กระดูกแข็ง อืม ติดดีแท้ <coughs> อืม ตัวนี้มันตัวตึง กระดูกมันแข็งหน่อย ประเภทนี้มันสิบ่มี มันสิบ่มีกลางเนาะมันสิ เขาเรียกว่าไงครับมันมีแต่อยู่ทางกลาง พวกเอียน พวกเอียน บ่มีกลางข้าง อืม อืม ต้นน้อยๆยังชอบดู <laughs> จังคัก ใหญ่เนื้อท้องมัน <coughs> จุดจวดจะคำกันนะ เบ้าขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนว่าโอ้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ สีกออกเบิ้ง อันนี้บ่แม่นปลาบ่แม่นปลาไหลเลี้ยงนะครับบ่แม่นเอียนเลี้ยง เพิ่นไปใส่บังลั่นมา เห็นเห็นอยู่ครับ ต้มมันเปื่อยเปื่อยเร็วอืมอันต้มมันละคักหลายหืมเหี่ยนำเว้ย <coughs> นะโอ้สีออกอืมไปไปกินอยู่พุ่นฝูงบินต่ำอืมคู่ปรับบ่าวท้าวมาแล้วพี่น้องอืมบีเอียนอืมอืมว่าเสียวลงแก้ว <laughs> อืมบีเอียนบีเอียนใส่ตัวนี้ออกย่านว่าไปกินกับปูอันนั้นมาเนี่ยบ่ได้ใส่มันออกบางท่านเพิ่นมักมักตัวเอียนเพิ่นว่ากินง่ายคือจั่งพ่อเฒ่าบ่าวท้าวได้มานี่เพิ่นมักคือกันแต่ว่าเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่ต้มบ่มักต้มเพิ่นสิมักผัดเผ็ดบ่าวท้าวผมบ่มักผัดเผ็ดบัดนี้ <laughs> ผัดทอดบ่มัก <coughs> อืมข้าวอ่อน เดี๋ยวมันโตตัวนี้ อืมอืม เอาตัวอุ่นลงอยู่พี่น้อง มันเย็นเลยตัวนี้ เอาตัวอุ่นหอนๆลงสดอืม พันใจข้างเตาเนาะอืมแต่สิคัก โอ้ยพอดีเลยตัวนี้อุ่น นี่แหละมันจังแซ่บ อืม สูงเป็นต่ำก็ได้ วนกันคู่เมือง บ่ว่ามื้อใด ขนาดมื้อนี้มีลมเลยพี่น้อง ยังวนกัน นะ ลมลมแดดจนนิ้วหนีตานะพี่น้อง เอาไปกินอยู่พุ่นอืม ฝูงมันต่ำกว่าแล้ว หางมันออกพี่น้อง เดี๋ยวเลือดกำเดาไหล เอ้า เบิด หัว <laughs> ขึ้นไปขึ้นมาเบิดเอียนหาตัว เว้ย ตัวกำลังพอดี น้ำมันมาขวนอยู่แจนี่ เพราะว่ามันเอียงเลยเอียงไปถ้าสดน้ำครับแจนี่ อืม เอาก่อน น้ำมันนัวมันเปรี้ยวพอดี <laughs> โอ้ย โอ้ แซ่บคักหลายพี่น้องเอ้ย แจ่วนี่ก็พอดีนัว เบิ่งว่ากันได สดแจ่วจักบาทก่อนนะ อืม ขามคา โอ้ แซ่บคักพี่น้องแซ่บสดจนบ่อยากวางบ่วง <coughs> คักอีหลี ต้มเอียนต้มเปรตปลาไหล สี่ห้าโต แซ่บๆเลยใส่ สารพัดโลด เบิ่งที่เครื่องยังบักหลายหนึ่ง จักอิหยังแหน่ใบบักกูดใบกะเพราใบยี่หร่าโอ้ใบยี่หร่านี่หอมครับพี่น้องหอมแบบ หอมแซ่บๆโลดนะ ใส่กับใบกะเพราโอ้เข้ากันดีขนาดเอาแซ่บๆฝากพี่ต้อนน้องนะครับแฟนครับขอมาว่าอยากเห็นกินต้มเปรตปลาไหลว่าซั่นเอาจัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเปรตปลาไหลพอดีได้มา เพิ่นไปใส่บางลั่น เพิ่นเอามาขายก็พอดีเลย <laughs> เขาแคบเลยบ่าวท้าวก็จัดเลยพี่น้องวันหยุดมื้อนี้เมนูวันหยุดพร้อมกับสาวสีกับน้องสาวแต่ว่าเพิ่นบ่กินนะครับเพิ่นบ่กินเอียนนำก็เลยบ่ได้มานำแต่ว่า เพิ่นเฮ็ดให้ปรุงให้ แซ่บๆครับพี่น้องเอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับคลิปนี้ มักกะไลถูกใจก็แชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ